สวัสดีค่ะมากินนะคะต้มเลือดหมูนะคะ นี่นะคะ นี่นะคะ มากินกันได้เลยนะคะขายของผลไม้มีเงาะค่ะมะม่วงค่ะ นะคะมะม่วงใบใหญ่นะคะแล้วก็มีเงาะนะคะ อันนี้เราก็จะมากินตรงนี้นะคะ ก็กินไปด้วยนะคะแล้วก็พูดไปด้วยนะคะ อันนี้ก็มีเลือดหมูนะคะก็มีหมูสับ ค่ะ เลือดหมูหมูสับนะคะแล้วก็แถมน้ำเปล่า ค่ะเสียงรถมันจะดังหน่อยนะคะก็เป็นคลิปไม่ยาวนะคะเป็นคลิปสั้นนะคะ ก็มากินด้วยกันนะคะ ก็มากินข้าวตอนเช้านะคะ นี่แหละค่ะต้มเลือดหมู มีเลือดหมูอยู่เอ่อแค่นี้นะคะ แล้วเราก็กินกับข้าว นี่ค่ะอร่อยนะ อันนี้อร่อยนะคะจะมีเสียงเสียงดังหน่อยจ้า เสียงดังหน่อยนะคะ ก็เป็นคลิปไม่ยาวนะคะเป็นคลิปสั้นๆนะคะก็ขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้นะคะขอทุกท่าน จงมีความสุขเดินทางไปไหนขอให้ปลอดภัยค่ะแคล้วคลาดจากภยันตรายทั้งปวงบุญรักษาพระคุ้มครองสาธุค่ะ สวัสดีค่ะมากินข้าวราดนะคะข้าวราดน่องไก่ทอดนะคะโรยด้วยน้ำจิ้มไปแล้วนะคะ นี่นะคะ นี่นะนี่ค่ะเอาช้อนเลยนะคะข้าวร้อนๆนะคะ ที่ไม่ได้กินกับที่ไหนนะคะนี่อร่อย นะคะ เป็นน่องไก่นะคะน่องไก่ทอดนะคะ ก็อร่อยนะคะ ราดน้ำจิ้มไปแล้ว นี่นะคะ ดึงออกมาเลยจ้ะ น้ำจิ้มดีแล้วไม่ต้องไปราดเราราดไปเรียบร้อยแล้ว กินแบบให้อร่อยไปเลยนะคะ น่องไก่ทอดค่ะ อืม นุ่มๆค่ะ กินแทนเอาข้าวเป็นแม่กินข้าวเหนียวกินข้าว นี่นะอร่อยนะคะ น่องไก่ทอดค่ะ ข้าวข้าวไม่เยอะนะคะถ้าข้าวเยอะเดี๋ยวไม่หมด นี่ค่ะมีสองร่องนะคะ เสียงพัดลมจะดังหน่อยนะคะ ฝนกำลังจะตกตกแล้วด้วยค่ะปอแปะปอแปะ แหวกกินข้าวตรงกลาง นี่ค่ะ เป็นน่องหนึ่งเลยค่ะน่องหนึ่ง น่องละสิบห้าบาท น่องไก่ดีเหมือนกันนะ นี่ค่ะอร่อยด้วย ตอนเช้าๆก็กรอบนะคะเรายังไม่ได้กินมากินตอนเออเขาเขาเย็นแล้วนะคะแต่ก็อร่อยอยู่ แต่ก็ยังอร่อยอยู่นะคะ กินข้าวหอมมะลิ อร่อยอร่อยไปด้วยกันนะคะ ถึงนอกไปแล้วนะคะ ก็ขอขอบคุณนะคะทุกท่านที่มาให้กำลังใจนะคะจะเป็นคลิปสั้นๆนะคะขอทุกท่านมีความสุขนะคะเดินทางไปไหนขอให้พบแต่สิ่งที่ดีนะคะบุญรักษาพระคุ้มครองสาธุค่ะเดี๋ยวจะทานให้หมดนะคะ นี่ราคาน่องไก่ทอดนะคะบ๊ายบายจ้าไว้เจอกัน คลิปต่อไปนะคะสวัสดีค่ะ